สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ SHOP Channel ค่ะ ตื่นตามสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครชั่วโมงนี้อยู่แคสปุ้ยค่ะวิรัชยาพรบุญมีที่บอกค่ะว่าเพิ่งจะผ่านมานะคะ เมื่อวานนี้เนี่ย anniversary ของเราแล้ววันนี้ก็ยังมีกลิ่นไอนะคะ ในเรื่องของ anniversary 1 ปีของ SHOP Channel ของเราด้วย แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ ปุ้ยก็มีนะคะกับในเรื่องของกางเกงค่ะ ที่สวยงามมาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ます。
วันนี้และตอนนี้นะคะคุณเคตะนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
これがこの時間で初めて
เป็นกางเกงผ้าแจ็คการ์ดค่ะ
の紹介です。
รหัสสินค้า 102432 พิเศษช่วงนี้ 2,490บาท
アイテムナンバーを
อันนี้เนี่ยปกติแล้วในรายการของเราจะไม่ค่อยเห็นนะคะ
説明しています。これは普通
ว่ากางเกงอาริกินะคะเขาจะมีลวดลาย
のビーツとアリキのブランドがあまり
อันนี้แอบถามสักนิดนึงค่ะว่าแรงบันดาลใจของโจชิสึที่มีลวดลายแบบนี้คืออะไรคะ
模様が見えないですね。でもこれが別ですね。
そうですね。これはね、今回ね、皆さんお待たせしました。やっとこういった表面が違うようなパンツを今回皆さんにお届けできることになりましたんで、ぜひこの機会に一回ご試着してください。
อันนี้นะคะเป็นลวดลายใหม่นะคะที่มานำเสนอให้นะคะสำหรับแบรนด์อาริกิในวันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นโจชิสึนะคะลวดลายแบบนี้เนี่ยอยากให้คุณสวมใส่แล้วก็รู้สึกสนุกสนานไปกับลวดลายแล้วก็สีสันตรงนี้นะคะ
ค่ะ อ่า อื
この
ม
模様は作るのが
อันนี้เนี่ยค่ะ
うん、そうなんです。この素材がプリントではなくジャガードという編み方でも表面を構成しているので、
はい
すごくね、上質なエレガントな素材になってます。
ขอเสริมนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะลวดลายที่เห็นตรงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะคิดว่าต้องเป็นลายที่เป็นลายแบบลายพิมพ์แน่ๆเลยเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนลายพิมพ์เพราะเขาละเอียดมากจริงๆแต่ถ้าเกิดพลิกกลับด้านในดูจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเขาใช้
ค่ะ อ่า ค่ะ
เส้นด้ายนะคะที่มีสีต่างๆเนี่ยนำมาถักทอเข้าด้วยกันซึ่งตรงนี้เป็นเทคนิคที่เรียกได้ว่าเทคนิคที่ยากมากนะคะแล้วก็เป็นเทคนิคที่ตรงมาจากญี่ปุ่นฉะนั้นเนี่ยกางเกงตัวนี้เนี่ยเป็นกางเกงที่พิเศษจริงๆค่ะ
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะนั่นก็คือสีฟ้า turquoise ค่ะซึ่งจริงๆแล้วสีฟ้า turquoise เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่าส่วนมากอาริกิก็จะมีสีแบบว่าที่เราต้องใช้กันอยู่แล้วก็คือ
はい、ご覧の通りにこれがターコイズの色ですね。タイでもこういう色がめったにないんですね。
มีสีดำ สีขาวสีครีมสีเทาแต่อันนี้เป็นน้องใหม่ที่เปิดตัววันนี้วันแรกค่ะสำหรับใครที่ช้อปปิ้งกันไปเยอะแยะมากมายแล้วนะคะวันนี้อย่าลืมค่ะว่าเปิดตัวครั้งแรกคุณจำเป็นจะต้องมีไว้เพราะลวดลายที่สวยงามและเพิ่มความเป็นสีสันให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นคุณพี่ธีรตานะคะคุณพี่อังคณานุชวันนี้ค่ะนะคะไปไอเทมนี้เนี่ยสวยงามมากจริงๆแล้วก็สีฟ้า turquoise ค่ะทำให้รู้สึกว่าสดชื่นสบายตา
普通は黒い白い。でもこれが初めてですね。これはすごく綺麗なパンツですので、皆様この機会でお電話くださいませ。このアイテムがすごく綺麗です。ね、そしてこの色も見ると
แอบถามไปแล้วนะคะว่าในเรื่องของคุณภาพกางเกง
なんか涼しくて、
แล้วก็ลวดลายจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าเขานั้นเป็นสีที่มีการแบบว่านำมาสีหลากหลายเพื่อเป็นการถักทอในที่นี้เนี่ยนำหลายสีมาถักทอยากไหมคะ
模様についてはなんか作るのがの
うん、難しい。うん、すごくね、これ日本の技術のね、本当にね、詰まった一品になってるので、
縫んでるのが難しいですか？
ค่ะ
この素材がヨーロッパの生地だけの展示会でもすごくね、大人気をいただいた素材で、今回パンツを作らせていただいてます。
ถ้าถามถึงเรื่องเทคนิคนะคะพูดได้เลยว่าเป็นเทคนิคที่ยากมากๆนะคะในการที่
ค่ะ อืม
จะนำ เส้นด้ายนะคะที่มีสีต่างๆเนี่ยเข้ามาถักทอด้วยกันจนเป็นลวดลายที่ถี่ขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของวัสดุนะคะที่ใช้ เส้นด้ายเส้นใยที่นำมาใช้สำหรับกางเกงตัวนี้เนี่ยเป็นเส้นใยที่กำลังมาเลยนะคะในยุโรปฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คุณได้คุณภาพระดับที่เรียกได้ว่าระดับ สากลเลยทีเดียวนะคะส่วนลวดลายเนี่ยก็เป็นลวดลายที่เรียกได้ว่าเป็นลวดลายของ
ค่ะ
ลูกไม้นะคะตัวนี้จะเห็นได้ว่าด้วยลวดลายของลูกไม้ตรงนี้เนี่ยทำให้กางเกงตัวนี้เนี่ยยิ่งดูหรูหราขึ้นไปอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมดูสิสวยงามแล้วก็เขานั้นก็มี pattern ที่ตกแต่งออกมาคุณผู้ชม
はい、ご覧ください。すごく綺麗ですね、この模様も。
ดูหรูหราแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยเดี๋ยวเราจะมี
めったにないです、タイでは。
pattern มาตรงนี้เนี่ยขออนุญาตให้คุณเคตะอธิบายในเรื่องของ pattern อีกรอบนึงค่ะ
すごく人気ですね。そしてもう一回パターンについて。
あ、そうなんです。女性の体は全てね、丸見えでできてると思うので、3D パターン、うちの独自の 3D パターンで作らせていただいてます。
ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ pattern แล้วนะคะ
ค่ะ
pattern ของเขาเนี่ยเป็น pattern ที่พิเศษแตกต่างจาก pattern ที่อื่นมากๆนะคะเพราะว่า pattern ของแบรนด์อาริกิเนี่ยเป็น pattern ที่ใช้ เป็นแบบทรงกลมนะคะเพื่อที่จะรับกับช่วงหน้าท้องกับช่วงสะโพกของคุณผู้หญิงค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมบอกเลยค่ะว่านี่ pattern พิเศษนะคะจาก
そうですね、これが特別な
เขาเรียกว่านวัตกรรมจากญี่ปุ่นเลยแล้วก็แบรนด์อาริกินะคะที่วันนี้เนี่ยนำมาฝากคุณผู้ชมอยู่ที่นี่แล้ว
パターンですね。全部日本製ですので、はい、皆様に
เห็นไหมไม่ว่าจะเป็น pattern ของเขานะคะในรองรับในเรื่องของหน้าท้องของเราที่มีส่วนยื่นออกมาหรือว่าจะเป็นช่วงก้นสะโพกค่ะที่มีการบอกว่า
ぜひご注文ください。そしてお腹とかお尻の気になる
รองรับกระชับทำให้คุณนั้นรู้สึกว่ามั่นใจมากยิ่งขึ้น
方はこれがおすすめです。
เพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นเนาะเขาเป็นทรงกลมตรงช่วงเอวก็จะมียางยืดแต่ด้านขวามือคุณจะเห็นได้ว่า pattern ทั่วๆไปค่ะ
そしてゴムについても、このゴムが
เขาจะมีการแบบว่าเป็นการจีบช่วงเอวก็จะทำให้เรารู้สึกนะคะว่ามีความเหี่ยวย่นแบบนี้
体にぴったりですね。でも従来のパターンはちょっとシワがあります。
รู้สึกว่าใส่แล้วไม่สวยนั่นเองคุณผู้ชม
身につけると
ให้ดูกันแล้วก็นี้เนี่ยชอบมากเลยคุณผู้ชมค่ะเป็นน้องใหม่ที่นำมาฝากกันเลยค่ะกับสี turquoise นะคะสีฟ้า turquoise แล้วก็สีเทาด้วย
なんかちょっとです。そしてこれが新しいアイテムなので、この
รหัสสินค้าของเขา 102432 ค่ะพิเศษช่วงนี้ 2,490บาทนั่นเอง
で皆様ぜひご注文ください。
นี่สวมใส่เป็นแบบลักษณะแบบชุดกับนางแบบของเราก็ได้ดูหรูหราเนาะดูแบบว่า
そして今モデルさんの声
elegant นะคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมว้า
ですごくエレガン
วสวยจังเลย
トな感じで、
นี่สีฟ้า turquoise เนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมว่าไม่ค่อยเห็นกันเนาะแล้วว่าตอนนี้เนี่ยปุ้ยกำลังถือนะคะเอกสารระหว่างที่คุณผู้ชมนะคะชมนางแบบไปเราจะพูดถึงกันบ้างดีกว่าค่ะ
ターコイスの色はあまりないですね、タイで。そして今私はお客様のコメント
กับแบรนด์นี้เนี่ยว่าลูกค้าที่เขานั้นคอมเมนต์นะคะในเรื่องของ
が持っていますね。はい、いろいろなコメントがもらいましたので、
feedback เพราะบางคนเนี่ยช้อปปิ้งไปแล้วอยากจะบอกค่ะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำไมถึงเลือกแบรนด์อาริกินั่นเองคุณผู้ชม
はい、ちょっとシェアしたいです。
แล้วตอนนี้เริ่มมีสายเข้ามาจำนวนมากแล้วนะคะขอบพระคุณด้วยนะคะที่เริ่มช้อปปิ้งกับเราแล้ว
どうしてアリキブランドを選んだ理由を説明したいです。はい、まずは
มาดูคอมเมนต์กันดีกว่าค่ะเขาบอกเขาว่าจากคุณนะคะ คุณพี่ ขออภัยอ่านชื่ออาจจะแบบว่าลายมือของทีมงานเราเขียนจดหมายที่อาจจะไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าชอบเนื้อผ้าที่มีความยืดหยุ่นตามตัวใส่แล้วสบายดีนี่คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะคุณเอตะ
素材がすごくいいです。体にすごくいい体がぴったりですね。
คุณเคตะนะคะที่วันนี้เนี่ยก็นำแบรนด์แล้วก็นำในเรื่องของกางเกงที่มีเนื้อผ้าที่แบบยืดหยุ่นแล้วก็สวมใส่สบายมาฝากคุณผู้ชมด้วย
コータ。はい、ケタさんがこのいいものを紹介して本当にありがとうございます。
อันนี้เนี่ยก็เป็น
ありがとうございます。
นะคะอย่างที่บอกเลยว่าต้องขอบคุณมากเลยเพราะว่าทีมงานบอกว่าเนี่ยคอมเมนต์นะมาจำนวนเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะทยอยอ่านให้ละกันค่ะคุณผู้ชม
はい、お客様からのコメントが
มาดูกันต่อดีกว่าค่ะกับคุณพี่รุ่งราตรีเนื้อผ้าดีไม่รัด
どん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 たくさん入ってきて、すごくなんか大人気のものです。
ใส่แล้วสบายยืดหยุ่นตามตัวอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะคุณพี่รุ่งราตรีถ้าสมมติชมอยู่ตอนนี้ก็มาช้อปปิ้งได้นะคะกับลายใหม่ด้วย
次のもしご覧に、
เดี๋ยวให้คุณเคตะเราพูดถึงลายใหม่ค่ะชวนมาช้อปปิ้งกันนี่
みんなもし今見ているのか紹介したいです。ケダさんがこの
うん。
お客様に紹介
あ、この素材を。
したい。
ค่ะ
これはね、本当にこんなに綺麗な表面感なにもかかわらず、ちゃんとうちのパンツが伸びるので楽にも履いていただけます。
ค่ะก็อยากจะแนะนำนะคะว่าสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยมีกางเกงของแบรนด์นี้มาก่อนนะคะ
ค่ะ
หรือว่าท่านใดที่มีแล้วแต่ยังไม่เคยมีลวดลายแบบนี้
ค่ะ
ตัวนี้นี่แหละค่ะเป็นตัวใหม่นะคะที่จะมานำเสนอให้ ฉะนั้นกางเกงที่สวยงามแล้วก็ใส่สบายแบบนี้เนี่ยไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าเรานั้นมีกางเกงที่บอกว่าเป็นสีที่แบบว่าใส่ไปไหนมาไหนบ้างได้แล้วแต่ช่วงนี้เนี่ยอยากจะให้คุณนั้นเจอแต่ความสดใสบ้างความสดใสของเราก็เลยนำมาฝากถึง2สีด้วยกันสีฟ้า turquoise แล้วก็สีเทาเอ๊ะจริงๆแล้วแอบถามคุณเคตาบ้างดีกว่าทำไมถึงเลือกเป็นสีเทากับสี
はい、そうですね。皆様が多分白い黒いパンツが持っているかもしれませんが、でもこれは絶対ないと思います。
turquoise อะคะมีความหมายอะไรหรือเปล่าคะ
どうしてタコイスとグレーの色が選びましたか、作りましたか。
これがね、今本当にヨーロッパでもトレンドになってるカラーなので、ぜひね皆さんにもお届けしたいと思ってこの2色に絞ってます。
ค่ะ
สีแบบนี้นะคะเป็นสีที่กำลังมาในยุโรปเลยนะคะ
อ๋อกำลังมาแรงเลย
สีที่เป็นสีเทาแบบนี้เนี่ยสวมใส่กับโอกาสได้เยอะมากเลยนะคะ แต่ในสำหรับสี turquoise เนี่ยเป็นสีที่อย่างที่คุณปุ้ยบอกนะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นสีที่สดใสนะคะใส่แล้วรู้สึกว่าสบายตารู้สึกดีนะคะ
ใช่ไหม
แล้วสีตัวนี้เนี่ยก็กำลังมาฉะนั้นเนี่ยอยากให้คนไทยได้
เดี๋ยวยืดให้ดูหน่อย ค่ะ
นำเทรนด์ไปกับตอนนี้เลยนะคะ
ยืดเอว แล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงแบบว่าหน้าจะหน้าหนาวหรือจะเป็น summer คุณผู้ชมค่ะลวดลายของเขาใส่ได้หมดเลยแล้วก็ด้วยเนื้อผ้าของเขาที่มีคุณภาพอันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกันเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ให้ดูในเรื่องของลายด้านนอกแล้ว
夏でもこれはなんかおすすめですね。はい、ちょっと見せたいです。中には。はい。
ให้ดูว่าด้านในที่มีความปานีตในการใช้แบบสีต่างๆนะคะนำมาถักนะคุณผู้ชมไม่ได้เป็นการปริ้นลายอย่างที่บอกเนาะมีหลากหลายสีเส้นได้มากเลย
中にはすごく丁寧に編んでるんですね。プリントじゃなくて、これが布で
นี่เห็นไหม
編んでるんです。
ดูสิคุณผู้ชมว้าวด้านในของเขานะมีความแบบ
はい、ご覧ください。すごく綺麗です。
มีความปานีตแล้วก็เนื้อผ้ามีความนุ่มและหนาเขาเรียกว่าเป็นหนาที่มีการระบายอากาศได้ดีแต่มีความแบบว่ายืดหยุ่นที่ดีคุณผู้ชมอันนี้นะเดี๋ยวยืดหยุ่นให้ดูนะ
柔らかいです。暑いですけど、でも身につけると冷たいです。
そうなんです。
ดูสิดีจังเลยอะรู้สึกสบายนะ อันนี้เนี่ยทำให้คุณผู้หญิงหลายๆคนนะคะ มีกิจวัตรประจำวันไม่ว่าจะแบบว่าต้องรีบไปทำงานบางคนเนี่ยอยากจะแบบว่าแต่งตัวให้ดูหรูหราแล้วนะคะแต่ต้องรีบนะ
はい、このパンツはワーキングウーマンに
うん。
พอรีบวิ่ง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 รู้สึกบางทีจะตึงตรงเข่าบ้างรู้สึกจะตึงแบบว่าช่วงเอวบ้าง
ちょうどいいですね。なんか身につけると、なんかどんな時でも
ก้มมากก็ไม่ได้คุณผู้ชมค่ะจะย่อหยิบของอะไรเงี้ยกังวลไปหมดเลยแต่วันนี้เนี่ยนะคะด้วยแบรนด์ของเขาจะมีความสะดวกสบาย
これを身につけると大丈夫です。なんか気になる、立って
มีความยืดหยุ่นได้ดี
着艦する
แล้วก็เข้าได้กับเสื้อผ้าที่หลากสีสันของคุณเลยตอนนี้เนี่ยนะคะก็เดี๋ยวจะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเลย
ことも、心配しないで全部、大丈夫です。
เราก็กำลังพูดถึงในแบรนด์ของอาริกิค่ะ ที่นำมาจากประเทศญี่ปุ่นและขายดีด้วย ตอนนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะแบบว่าบางคนเปิดมาช้าไปอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะไม่รู้ถึงในเรื่องของ pattern อยากจะให้พูดถึงอีกรอบหนึ่งนะคะพอดีว่าทีมงานขอให้พูดอีกรอบหนึ่งค่ะคุณเคตานะคะ
はい、またこのパターンを説明します。
本当に全てのパターンが丸みでできてまして、本当にね、縫うのが大変なんですけど、日本の自社工場で巧みな技術を使って縫製してます。
นะคะถ้าพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
pattern แล้วนะคะจะเห็นได้ชัดว่า pattern ตัวนี้เนี่ยแตกต่างจาก pattern ของแบรนด์อื่นๆนะคะที่เขามีลักษณะที่เป็น
ค่ะ
ทรงกลมนะคะรับเข้ากับสรีระของคุณผู้หญิงนะคะในช่วงของหน้าท้องแล้วก็ช่วงของสะโพกนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นเทคนิคนะคะที่พิเศษเฉพาะสำหรับแบรนด์นี้ที่เขาทำ
ค่ะ อ่า
pattern แบบนี้ขึ้นมาค่ะ
เขาเรียกว่าเอาใจใส่ทุกขั้นตอนว่าอย่างนั้นเถอะไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องเนื้อผ้าแล้ว
なんか全部
pattern ที่ดีด้วยที่เหมาะกับสรีระของคุณผู้หญิงหลายๆท่านด้วย
詳細に全部こだわって、
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนที่อยู่ในญี่ปุ่นเอ่ยจะอยู่ในเอเชียก็คือประเทศไทยของเรานี่นะคะ
日本人でもアジア人でもタイ人でも
สวมใส่ด้วยกันได้หมดเลย และอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าวันนี้เนี่ยเปิดตัวกับลายนะคะลายน้องใหม่ก็คือเป็นกางเกงผ้าแจ็คการ์ดนะคะคุณผู้ชมคะอ้อพอพูดถึงแจ็คการ์ดแล้วเนี่ยให้คุณเคตะอธิบายคำว่าแจ็คการ์ดให้คุณผู้ชมฟังดีกว่าค่ะ
皆さんこれが皆さんが身につけますよ。皆様に似合いますよ。これがジャカート。ジャカートといえば、ジャカートは何ですかね。
プリントではなく、生地をこうやって作る段階からもう柄を表現しているので、それなのにこんなにしっかりと素材も伸びるので、
อ่า
本当にね、皆さんに喜んでいただけると思います。
ค่ะ
นะคะสำหรับผ้าแจ็คการ์ดนะคะจุดเด่นของเขาก็คือการที่เขามีลวดลายอยู่ในตัวของเขาเองนะคะอย่างตัวนี้นะคะเป็นลวดลายที่ทำขึ้นมาอยู่ในเนื้อผ้าจะเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นผ้าแจ็คการ์ดที่แตกต่างจากผ้าแจ็คการ์ดแบบอื่นๆนะคะเพราะว่าลวดลายตรงนี้เนี่ยเป็นลวดลายที่เรียกได้ว่าเป็นลวดลายของลูกไม้นะคะเป็นความหรูหราที่อยู่ในกางเกงตัวนี้นะคะได้ความที่สวมใส่สบายด้วยแล้วก็ได้ลายที่สวยหรูด้วยฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นกางเกงที่เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
อื ม ค่ะ อ่า ค่ะ แล้วคุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้นะคะ เราก็จะมีการพูดคุยสักเล็กน้อยเนี่ย
はい。
เมื่อสักครู่ค่ะคุณเคตะก็บอกว่ากางเกงตัวนี้เนี่ยเขานั้นมีลวดลายที่สวย
さっきケイタさんが説明しましたね。
ไม่ว่าคุณจะขยายแค่ไหนก็แล้วแต่
この模様がすごく
ถ้าเป็นกางเกงบางรุ่นบางยี่ห้อเวลาที่คุณขยายใช่ไหมคะแต่เขาจะมีการแตกลายแล้วลายของเขาจะไม่สวยใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะขยายแค่ไหนก็แล้วแต่ลายของเขาก็จะมีความสวยมีความคมทุกเฉดมุมสีเลยเดี๋ยวปุ้ยให้ดูเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าไม่ได้เป็นการปริ้นแต่เป็นการนำผ้ามาถักทอนั่นเองเห็นไหม
綺麗です。伸びても模様が綺麗の形もまだ綺麗ですね。私ちょっと見せたいです。これは
เนี่ยเราจะยืดแค่ไหนก็แล้วแต่
プリントじゃないです。
เห็นไหมลายของเขาก็ยังมีความสวยงามอ่ะยืดให้ดูกว้างๆกันเลย
述べてもまだ綺麗です。はい、
เห็นไหม
こうやっても
ดูสิ
綺麗です。
อันนี้นะคุณผู้ชมเป็นผ้าที่บอกเลยว่าคุณภาพสูงจริงๆ เพราะว่านะคะบางแบรนด์นะคะที่โด่งดังในเรื่องของแบบแบรนด์
品質がいいですので、だから
high-end นะคะเขาก็จะมีผ้าพวกนี้เนี่ย
こういうことができますね。
มาทำเป็นเสื้อผ้าด้วยแต่อันนี้เนี่ยอุบเอาไว้บอกไม่ได้คุณผู้ชมคะแต่บอกได้เลยค่ะว่าเป็นเนื้อผ้าที่ดีและให้ความยืดหยุ่นด้วยนะอ่ะให้ดูกันนะ
ค่ะ。そしてこの素材がヨーロッパでも大人気ですね。だから皆様は今
ลายสวยจังเลยอะคุณผู้ชมดูสิไม่แตกลายเลยนะ
いい品質
นี่ปุ้ยดึงตึงมากเลยนะจะให้ดูจากในกล้องแบบถ้ามีมุมสูงเห็นชัดเลยคุณผู้ชมนี่ให้ดูกันนะ
がいいパンツを見てますね。
เนี่ยด้านในด้านนอกค่ะ
はい、そして中身も
เป็นผ้าที่บอกเลยว่าคุณภาพเขาคัดเกรดมาสำหรับคุณผู้ชม แล้วก็สวมใส่รองรับกับคุณได้อย่างยาวนานเลย
すごく綺麗ですね。そして
ไม่ว่าคุณจะใช้ไปสัก3
長く
ปี 5ปีกับกางเกงของเขาอย่างที่บอกค่ะเอวก็ยังยืดแล้ว
続けます。3 年でも5 年でも
แล้วกางเกงนะคะ
大丈夫です。
ที่มาสัมผัสกับผิวของเราเนี่ยที่เห็นอยู่นะคุณผู้ชมเห็นไหมตัวนี้เนี่ยสัมผัสนะคะ
そして
ที่พอดีกับตัวเราเลยแต่เขาไม่รู้สึกอึดอัด
肌にも柔らかいです。
แล้วก็ระบายอากาศได้ดี เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นน้องใหม่และปุ้ยจับอยู่เป็นสีเทานั่นเองเมื่อสักครู่นางแบบของเราสวมใส่จะเป็นตัวสีฟ้า
冷たいし、これがすごくいいパンツですね。
turquoise ค่ะคุณผู้ชม แล้วรหัสสินค้าของเรานั่นก็คือ 102432 ค่ะ พิเศษช่วงนี้ 2,490 บาทเท่านั้นนะคะ